ฮ่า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  ในที่สุด คุณชายน้อยอย่างข้าก็ได้ไปจากภูเขาที่ดินแดนห่างไกลนี่สักที อาจารย์ แล้วพวกเราจะทำอะไรต่อไปล่ะ อาจารย์อย่างข้าเตรียมย้ายบ้านพักของพวกเราไปบนเมืองเวหาแล้วล่ะ เอ๊ะ ท่านเทพที่ท่านตกลงจะมอบบ้านพักกับสถานที่แห่งนี้กับตระกูลเจ้าอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่แบบนั้น ต้องกำจัดแน่นอน เมืองเวหานั่นเป็นของตระกูลเจ้า ไม่ใช่ของข้าซะหน่อย แต่ว่าความยอดเยี่ยมของเมืองเวหาตระกูลเจ้าเมื่อเปรียบเทียบกับสถานที่เทพนี่แล้วก็ เมืองเวหานั่นก็ยอดเยี่ยมอยู่ แต่ว่าข้าไม่สามารถย้ายสนามดาบของข้าขึ้นไปได้นี่นะ ไม่เป็นไร ในภายภาคหน้าสนามดาบของข้าต้องใหญ่มากกว่าเมืองเวหาได้แน่ๆ เอ๊ะ อย่างที่คาดไว้ ท่านเทพคงคิดอยู่แล้วว่าไม่มีเมืองเวหาในภูมิภาคเทียนหวินอื่นใดที่จะดีไปกว่าสถานที่เทพแห่งนี้อีกแล้วล่ะ ไม่น่าแปลกใจ สมกับที่เป็นตระกูลใหญ่ในภูมิภาค ของมีค่าพวกนี้ถูกเคลื่อนย้ายมาจากเมืองเวหาของตระกูลเจ้า แน่นอนว่ามันเพียงพอสำหรับพักธรรมดาทั่วไปแล้ว ท่านเทพ ของพวกเรานี่เป็นของที่มาจากเมืองตระกูลเวหา ให้คนนำของพวกนี้ไปเก็บที่คลังสมบัติแล้วกัน หลังจากนั้นก็มาช่วยข้ารื้อถอนเมือง รื้อถอนเมืองเหรอ ท่านเทพ ถึงไม่ได้พูดถึงโครงสร้างแล้วก็รูปร่างค่ายกลของเมืองเวหาก็ตาม เขายังว่ากันว่าพลังก็เยี่ยมมากอีกด้วย แล้วเจ้าคิดว่าข้ามีพลังไม่พออย่างนั้นเหรอ คือว่า ไหนๆเจ้าสองคนก็พูดถึงโครงสร้างแล้ว ก็ค่ายกลว่ามีดี มันมีค่ามากนัก งั้นพวกเจ้าก็ศึกษาดูแล้วกันว่าจะรื้อถอนยังไง และเอามาติดตั้งในสถานที่ของข้าแทน ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะเริ่มจัดการเลย อ๋อ จริงด้วย รับไปซะ ถือซะว่าเป็นรางวัลของพวกเจ้าทั้งสองคนก็ครอบครัว ขอบคุณท่านเทพ พวกเจ้าตั้งใจและระวังตัวด้วยนะ ก็แค่สมุนไพรวิเศษ2 ขวดที่ข้าจะไปหยิบเอาเองจากกองสมบัติของตระกูลเจ้า แล้วก็เอามาปรับปรุงของขอบเขตของข้าได้1 เดือนต่อมา ท่านเทพ ข้ากับเหล่าหวง ทำได้แค่ย้ายได้แค่บางส่วนของเมืองเวหาเท่านั้น แต่ยังไงก็แล้วแต่ เสากระโดงเรือแล้วก็ส่วนที่เชื่อมต่อเนื่องไม่ได้มีอะไรเสียหายนัก นี่ก็ยังเป็นครั้งแรกของข้ากับเหล่าซ่งที่ได้ทำกับของล้ำค่าขนาดนี้ ข้าเองก็รู้สึกว่าตัวเสากระโดงโครงสร้างเรือเป็นสมบัติเทพล้ำค่ามากๆ แถมยังเป็นองค์ความรู้มหาศาลและประณีตอย่างแท้จริงของตระกูลเจ้าอีกด้วย ดีเลย งั้นวันนี้พวกเรามาดูผลงานของการทำงานหนักในช่วงนี้ของเหล่าซ่งกัน ลอยขึ้น ลอยขึ้นไปแล้วได้จริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ไม่เสียแรงที่ข้ากับเหล่าซ่งได้ศึกษาข้อมูลของเรือเวหาของตระกูลเจ้านี้ทั้งวันทั้งคืน ถึงทำให้เมืองเวหาเคลื่อนที่ลอยขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ยินดีกับท่านเทพด้วย เจ้าเองก็รับผลโสมมนุษย์ไปด้วยสิ แล้วก็ไปเลือกสมุนไพรบำรุงกำลังอย่างอื่น แล้วช่วยแบ่งให้คนอื่นทีนะ วันนี้ข้ามีความสุข ทุกๆคนต่างร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ขอบคุณท่านอาจารย์ ขอบคุณท่านเทพ ขอบคุณนายท่าน ในที่สุด ข้าก็ไปจากภูเขาทางใต้นี้ได้สักที ครึ่งเดือนผ่านไป ตอนนี้สนามดาบของข้ายังไม่ใหญ่และมากพอที่จะครอบคลุมทั้งเมืองเวหา ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะให้พวกเหล่าซ่งกับคนอื่นๆย้ายระบบป้องกัน ท่านเทพ พวกข้าได้จัดการแปลงสมุนไพรและส่วนตกแต่งต่างๆเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไม แม้ว่าข้ากับพวกศิษย์น้อง ใช้วิชาของหมู่บ้านหมื่นบุปผา พวกความงดงามของสวนก็ดูไม่เหมือนกับตอนที่อยู่ที่เดิม ปัญหานี้เดี๋ยวข้าจัดการเอง สถานที่เดิมได้ถูกเปลี่ยนจากสนามดาบของข้าไปแล้ว แล้วก็ยังเกี่ยวกับดินด้วย แน่นอนแล้วว่าต้องแตกต่างกันแน่นอน ท่านเทพไม่ตำหนิพวกเราก็ดีมากแล้วล่ะ พวกข้าและศิษย์น้องต่างบาดเจ็บและได้มาอยู่ในความคุ้มครองของท่าน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนัก อาจารย์ เหล่าซ่งแจ้งว่าระบบป้องกันได้เปลี่ยนแปลงได้แล้ว พวกเราจะทำยังไงกันต่อไปดี แม่นางหวีเหลียน ฮึ เอ๊ะ ทำไมแม่นางเจียงเหลียวหลิงจากหมู่บ้านหมื่นบุปผาถึงได้มาอยู่ข้างๆอาจารย์ตลอดเลยล่ะ พวกเรากำลังพูดเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเมืองเวหา แล้วก็เรื่องความคืบหน้าของหมู่บ้านหมื่นบุปผาด้วย ท่านเทพ ขอบคุณท่านเทพมากนะเจ้าค่ะ ข้าจะได้ไปแจ้งกับบรรดาศิษย์พี่น้องของข้า แต่ว่าเมื่อเร็วๆนี้ บริเวณรอบๆของหมู่บ้านหมื่นบุปผาได้เกิดการเปลี่ยนแปลงและจะได้เป็นเหตุให้อาจารย์และคนอื่นๆของหมู่บ้านไม่สามารถแก้ไขได้ ข้าก็เลยอยากรบกวนท่านเทพให้ช่วยไปส่งพวกเราหน่อย ก็แค่แวะไปแถวนั้นนะ พอดีเลยไปที่นั่นน่ะ เรียกประชุมเหล่าเทพสักครั้งหนึ่ง ข้าเองก็มีส่วนในความวุ่นวายครั้งนี้ทั้งหมด แล้วก็กระถางสามขานี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับข้าด้วย ได้แต่หวังว่าจะมีใครสักคนแก้ไขเรื่องนี้ได้ ตอนนี้ในยุทธจักรต่างก็เดือดร้อน เมื่อข้าไปถึงหมู่บ้าน ก็รีบเชื่อมมิตรภาพกับอาจารย์ของหมื่นบุปผากับท่านเทพ ณ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> วิ่งร้องขอชีวิตไปสิ ข้าจะได้สนุกเพิ่มขึ้นไปอีกกับเสียงคร่ำครวญของพวกแก ศิษย์พี่ดูนั่นสิ มันคืออะไร เมืองเวหางั้นหรือ ไม่น่าใช่เมืองเวหาของตระกูลเจ้า แต่มันเป็นเกาะ ไม่ใช่ทางหนานหวง ไม่ได้มีเกาะโดดเดี่ยวแบบนี้ในภูมิภาคเทียนหยีวินเหรอ มีบางคนกำลังลงมาจากด้านบน ฮ่อ ระวังสัตว์โจ้เป็นใครกัน ฮึบ วันนี้ ข้าจะมาด่าพวกเจ้าซะหน่อย เพราะงั้นก็เลยไม่อยากที่จะพูดดีๆกับพวกเจ้า อ้อ หยุดพูดมากสักทีเถอะ เจ้า ข้าจะไม่ปล่อยให้กลุ่มของพวกนักบวชชั่วร้ายอย่างพวกเจ้าหนีไปได้แน่ๆ ตรวจพบว่าทำภารกิจปกป้องภูเขาและฆ่านักสู้ได้พลังดาบเพิ่ม 400 คะแนน หยุยเหลียนลูกศิษย์ฆ่าศัตรูได้ได้รับพลังดาบเพิ่ม 1,500 คะแนน ตรวจพบ ต้องขอบคุณตระกูลเจ้าที่ส่งเมืองเวหามาให้ทำให้ข้าได้ออกมาจากเขตทางใต้ได้ <laughs> ไม่ต้องคอยแต่นั่งรอศัตรูมาหาเพื่อเพิ่มพลังอย่างเดียว สนามดาบ 8,500 คะแนน มันยังไม่พอที่เพิ่มระดับของสนามดาบเพื่อให้ครอบคลุมทั้งเมืองเวหา มันต้องใช้พลังมากกว่านี้อีกเยอะ เปิดระบบ เพิ่มพลังของขอบเขตสนามดาบ ขอบเขตของสนามดาบได้เพิ่มขึ้นอีก 258 เมตร ยังอีกไกล อาจารย์ พวกกลุ่มชั่วร้ายพวกนั้นไม่มีใครหนีรอดไปได้ ทำได้ไม่เลวนี่ วีเหลียน ต่อไปในอนาคตเจ้าก็ไม่ต้องลงแรงอีก ก็ได้นะ ให้พาใครไปช่วยแก้ปัญหาแทน ถือซะว่าได้ฝึกฝีมือเจ้าในอีกแบบก็แล้วกัน เรื่องนั้นศิษย์เข้าใจแล้ว เอาละ ถ้างั้นพวกเราก็ออกเดินทางต่อเถอะ เมืองเวหาเหรอ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่เมืองเวหาของพวกตระกูลเจ้า เมื่อใดกันที่ดินแดนทางใต้ได้มีเมืองเวหาปรากฏให้เห็นแบบนี้ บ้าเอ้ย นี่มันไม่ถูกต้อง เห็นได้ชัด ว่าเป็นของตระกูลเจ้า ใครกันถึงกล้าบังอาจถึงได้เพียงนี้ <laughs> มิน่าล่ะ เขาถึงว่าถ้าไม่เคยลำบากจะไม่รู้จักคำว่าสบาย ต้องขอบคุณตระกูลเจ้าละ ที่มาส่งเมืองเวหาให้ถึงทางใต้แบบนี้น่ะ ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ อาจารย์ เอ๊ะ เจ้าไม่ใช่พาพวกเหล่าซ่งกับคนอื่นๆไปกำจัดพวกชั่วร้ายไม่ใช่หรอกเหรอ ความหมายอีกอย่างก็คือช่วยข้าทำงาน อาจารย์คือว่าสถานการณ์ข้างหน้าดูเหมือนไม่ใช่อย่างที่คิด ดูเหมือนว่ามีพวกกลุ่มชั่วร้ายกำลังจู่โจมหมู่บ้านหมื่นบุปผาอยู่ ท่านอาวุโสซ่งบอกว่าดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่กลุ่มเดียวด้วย เลยให้ข้ามาถามว่าควรที่จะทำอย่างไรต่อไปดี อะไรนะ พวกเราถูกจู่โจมโดยพวกปีศาจพรตเต่าอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมพวกเราหมู่บ้านหมื่นบุปผาถึงโดนจู่โจมได้ล่ะ ท่านเทพ ข้าขอให้ท่านยื่นมือเข้ามาช่วยจะได้ไหม หยี่เหลียน ให้ซันคังกับเจ้าหมาไปจัดการก่อน แล้วถ้าเกิดว่าสถานการณ์ดูไม่ดี แล้วให้ถ่วงเวลาไว้ก่อนนะ เข้าใจแล้วอาจารย์ ท่านเทพ ข้าก็จะไปพร้อมกับท่านผู้อาวุโสราชาปีศาจสุนัขด้วย ไม่ดีกว่า แบบนั้นจะไม่ปลอดภัย อีกไม่นานเมืองวิหาก็จะถึงหมู่บ้านหมื่นบุปผาแล้ว ขอบคุณท่านเทพเป็นอย่างมากที่ยื่นมือเข้ามาช่วยพวกเรา หมู่บ้านหมื่นบุปผา ณ หมู่บ้านหมื่นบุปผา นี่สาวๆ หมู่บ้านหมื่นบุปผาอย่ามัวแต่หลบอยู่ข้างในเลย เทียนมั่วเต๋า ออกมาเร็วๆเถอะนะมาเล่นกับพวกลุงดีกว่า <laughs> ไม่รู้ว่าเลือดของพวกสาวๆเนี่ยจะเป็นยังไง ผู้บำเพ็ญ ปีศาจเลือด นักบวชสีหวาน ออกมาเร็วๆเถอะ มาคุยเรื่องบำเพ็ญเพิ่มพูนความสุขกันดีกว่าเนาะ ออกมาเร็วๆเถอะสาวๆ พักนี่มิ่ง ท่านเจ้าสำนัก ตอนนี้สารขอความช่วยเหลือได้ถูกส่งออกไปแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนฝ่ายเดียวกับพวกเรามาช่วยได้มากน้อยสักเท่าไหร่ พวกเราชาวหมู่บ้านหมื่นบุปผาไม่ควรบาดหมางกับใคร ไม่ว่าพวกเราจะทำอะไรก็ตาม มีแต่อยู่ในสำนักของเราร้องเพลงและเต้นรำกับพี่น้องลูกศิษย์เท่านั้น ต้องมาลำบากในครั้งนี้แล้วล่ะ ดูเหมือนว่าคงจะเป็นชะตากรรมของพวกเราซะแล้ว สิ่งที่พวกเรามาเริ่มต่อสู้กับพวกมันกันเถอะ ถึงแม้ว่าพวกเรา หมู่บ้านหมื่นบุปผาจะมีทักษะทางด้านการแพทย์สูง แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเราจะสู้กับนักรบศัตรูไม่ได้ ศิษย์พี่ ยังไง พวกเรายังมีเหวียนหลิง และศิษย์คนอื่นอยู่อีกด้านนอก คัมภีร์สืบทอดก็เก็บอยู่ในสถานที่เป็นความลับที่รู้กันเฉพาะ ถ้าพวกเขาสามารถรอดจากภัยอันตรายด้านนอกได้ พวกเราก็จะรู้เองว่าจะไปหาคัมภีร์ได้ที่ไหนเพื่อกลับมาที่หมู่บ้านมนบุปผาอีกครั้ง ถ้าแบบนั้นก็เรียกรวมพลได้เลย เตรียมตัวให้พร้อมนะทุกคน พวกเราจะสู้ให้ถึงที่สุด มีกี่คนที่สามารถส่งออกไปสู้ได้ในตอนนี้ ในที่สุดพวกสาวน้อยก็ออกมา <laughs> ดูเหมือนว่าจะทนไม่ได้ ใจร้อนแล้ว รอให้ลุงๆอย่างพวกเราเข้าไปหาเอง เอ๊ะ พวกเจ้าดูนั่นสิ ด้านบนนั่นคืออะไรกัน เมืองเวหาแบบนั้นเหรอ ทำไมอยู่ดีๆก็เกิดมีเมืองเวหาโผล่ขึ้นมาที่นี่ได้ล่ะ พรรคพวกไหนกันที่อยู่บนเมืองเวหาในตอนนี้ ข้าแค่รู้จักแต่เมืองเวหาของตระกูลเจ้าเท่านั้น ข้ารับสั่งคำสั่งของอาจารย์ จัดการพวกเจ้าให้สิ้นซาก <laughs> นั่นมันสาวน้อยที่ไหนมาทำปากดีเนี่ย หรือสาวน้อยที่ไม่รู้จักชื่อเสียงของพรรคปีศาจโลหิตทางใต้ซะแล้ว นั่นคือราชาปีศาจสองตน ตนหนึ่งราชาปีศาจสุนัข อีกตนราชาปีศาจหมู เจ้าสำนักเทียนมั่ว เจ้าสำนักนีหมิงจิง เจ้าสำนักฮวานซี ซีฮวาน เจ้าสำนักปีศาจโลหิต ดูๆแล้วคนที่มาน่าจะเป็นคนที่กล่าวถึงในดินแดนเทพนะ ท่านพรตท่านนี้พูดว่าอย่างไรนะ ข้าไม่เชื่อเรื่องเทพอะไรนั่นหรอก แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องเมืองเวหานี่ก็ควรระวังไว้ก่อน ลงมือได้ พวกเราทั้งสี่พรรคจะแยกย้ายไปทั้งแบบนี้ไม่ได้ จัดการให้หมด สาวน้อยอยากตายอย่างนั้นเหรอ คนที่สมควรตาย ก็คือพวกเจ้าต่างหากล่ะ ยะ อ้อ นี่มันพลังดาบอะไรกัน หรือว่าคนที่ลงดาบจะเป็นคนระดับชั้นอาจารย์ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอพรรคปีศาจโลหิตเกิดกลัวขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ ไร้สาระน่ะ คนอย่างข้าจะกลัวอะไร หยุดเถียงกันได้แล้ว พวกเราควรต่อสู้กันอย่างจริงจังได้ ด้วยพลังของพวกเราทั้งสี่คนแล้ว เราคงไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวพลังดาบนั่นหรอก จริงด้วย ก็แค่ศัตรูนักดาบแค่คนเดียวที่แข็งแกร่งแค่นั้น จัดการนางซะก็จบเรื่อง ยะ ดูเหมือนเรื่องจะยุ่งยากขึ้นมานิดหน่อยแล้ว ยังไงก็ตามพลังของวีเหลียน ก็เป็นพลังระดับจินตามเท่านั้น พลังที่เกิดจากยาที่ทำจากทองในสมัยโบราณ และเชื่อว่ารักษาโรคอยู่ได้ยืนนาน หันทิศทางเมืองเวหา ไปทางหมู่บ้านหมื่นบุปผาแล้วก็เปิดทางให้ด้วย เรามาลองดูพลังของเมืองเวหากัน